ก็สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมนะฮะตอนนี้เราก็จะมาสุ่ม skin ไอริกันนั่นเองนะครับแต่ว่าผมขอ stop ก่อนนะฮะ stop แป๊บก็คือว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปสุ่มให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าผมสุ่มแล้วผมอัดไว้นะฮะอัดไว้แล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะเหมาหรือไม่เหมาท่านผู้ชมคิดว่าผมเหมาไหมถ้าท่านผู้ชมคิดว่าผมเหมาให้คอมเมนต์ว่า1ถ้าคิดว่าไม่เหมาให้คอมเมนต์ว่า2ให้คอมเมนต์ก่อนนะคอมเมนต์ก่อนแล้วค่อยดูนะแต่ใครจะดูก่อนแล้วค่อยคอมเมนต์ก็ได้นะฮะแล้วแต่ถ้าใครอยากเดานะฮะให้คอมเมนต์ก่อนแล้วก็ค่อยดูนั่นเองนะครับผมผมขอแนะนำเพจขาย ID เกม RoV ที่มี skin rare rank สูง เริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID และเพจนี้ยังรับซื้อ ID ราคาร้อน เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าผมเหมาหรือไม่เหมา เห็นหน้าตาอย่างนี้แล้วเหมาหรือเปล่า <laughs> โอเค ตอนนี้เรามีคูปองอยู่ที่ 2,095 คูปองนะฮะก็คือว่ากด 5 ทีเนี่ยก็คือแบบคูปองผมจะเหลือ0แล้วก็คือจะเหมาเลยนะครับแต่ว่าผมจะไม่กดทีเดียวไงหมดไงผมจะค่อยๆไปทีละอัน 2 อันนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าผมจะเหมาหรือเปล่านะครับแล้วก็อันอื่นเนี่ยผมสุ่มไปหมดแล้วผมสุ่มไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ตังผมเพิ่งมาด้วยนะฮะก็เลยแบบมาเติมเพิ่มเพื่อที่จะเอา skin นี้นั่นเองนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่แค่ 5 ช่องนะครับพูดกันมาเยอะแล้วเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะเหมาหรือไม่เหมานะฮะไปอันแรกนะฮะอันแรกไปก่อนเลยนะครับ300กว่าปองนี่ไงดูจากนี้แล้วยังไงครับแล้วเหลือ4อันแล้วเรากดไป นี่ไงเรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ได้ skin ไอรินะครับเป็นไงไม่เหมานะฮะโชคดีจัดๆแล้วเหลือ2อันคือเหลือ2อันคือผมจะเหลือ948คูปองนั่นเองนะครับผม948คูปองถามว่า skin นี้ผมโดนไปเท่าไหร่ผมจะมาคำนวณให้ดูนั่นเองนะครับผมผมจะคำนวณให้ดูนะนี่ครับผมคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เราตกที่ 4,240 คูปองนะฮะสำหรับ skin ไอริ skin นี้นั่นเองนะครับ ตกกันแค่นี้นะครับผมไม่ถึงกับ 5,188 ก็คือว่ามัน 5,188 ไงแล้วผมเหลือคูปองอยู่ 940 กว่านะฮะงั้นเดี๋ยวเราเข้าเกมกันไปเล่น rank กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ skin ไอริปาวานนี่น่าจะเป็นเกมแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ skin ไอริมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู ท่าตรงท่าเต้นอะไรก่อนนะครับปรับแต่งใช่ไหมปรับแต่งนี่นะครับไอริ สวมใส่ ปรับแต่งใส่ท่าเต้นนี่ครับผมมันต้องใส่ท่าเต้น ไม่งั้นมันจะไม่ตึงมันต้องมีท่าเต้นของไอริ มาแล้วครับเราได้แล้วนะครับผมมาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเล่นไอริกันด้วยนั่นเองนะครับผมมาสอนเล่นไอริกันแบบตึงๆใน rank Supreme นะฮะมาเริ่มที่ item กันก่อน item ก็จะออกเป็นแนวๆนี้เลยนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนจากดาบแดงเป็นตัดเลือดก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าผมเอามาใส่ไว้อย่างนี้ก่อนบางทีไม่ได้เจอตัวตัดเลือดเยอะนะฮะแล้วมาดูที่พลังแฝงพลังแฝงผมจะเอาเป็นเงินมานั่นเองนะครับผมบางคนอาจจะใช้ Curse of Death ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ไปนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเอาเงินมาเนี่ยมันจะทำให้เรามีตังค์พลังแฝงเงินมันทำให้เรามีตังค์แล้วเราได้ของเร็วพอเราได้ของเร็วเราก็จะเก่งนะฮะไอริเนี่ยมันเก่งที่มีของนะครับ ซึ่งถ้าเอา Curse of Death มามันก็จะได้ damage เยอะขึ้นนะฮะแต่ว่าของมันก็จะได้ช้ากว่าปกติถูกปะของมันจะได้ช้ากว่าปกติเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเอาตังมาเพราะว่า late game เนี่ยไอริมันตีแรงอยู่แล้วไม่ต้องพึ่ง Curse of Death อะไรหรอก <laughs> ขอแค่แบบต้นเกมเล่นได้พอแล้วนะฮะซึ่ง patch นี้ไอริ buff มานะครับผมไอริ buff มาเพราะฉะนั้นน่าจะถูกใจ main ไอริหลายคนนะครับผมประมาณนี้ส่วน rune ก็จะเป็นSword Assassinate Dragon Claw นะฮะหรือว่าถ้าคนไม่อยากเรียงเซตนะฮะอยากได้ตามนี้เลยไม่อยากเรียงเข้ามาที่เซตอันดับหนึ่งนะฮะ เซตอันดับหนึ่งเขาจะเล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมใช้พลังแฝงตังแล้วก็เคลียร์ creep เร็วไอตัวเคลียร์ creep เร็วเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะถึงอาจจะ drop damage ลงไปหน่อยแต่ว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะเพราะว่าเดี๋ยวลองมาอ่าน passive ดูนะครับเอาจะเอาเร็วๆนะ เมื่อฆ่าครบ10ตัวเนี่ย buff สะสมครบ10ตัวจะได้โก200ทันทีซึ่งถ้าเราได้ตังค์มา200ทันทีเหมือนเรา kill เขาได้1คนน่ะ เราฆ่า creep 10ตัว เราฆ่า creep 10ตัวนะครับผมไอ้ stack เคลียร์ creep เร็วนะถ้า stack มันเต็ม10เนี่ยเราจะได้ตังค์200พอดีก็เหมือนเราฆ่าคน1คน ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้200เนี่ยมันก็เยอะนะครับผมสำหรับต้นเกมนะฮะถ้าเราได้มานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะมาครับผมมาดูในเกมกันนะครับว่าไอริจะชนะไหม solo rank คือผมไม่ค่อยอยาก solo rank เลยอ่ะผม solo rank ไม่ชนะเลยนะฮะแต่ผมก็ต้องโซโล่เพราะว่าผมต้องมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูแต่ว่าผมโอ้โซโล่ไปนี่คือเละตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูเกมนี้นะฮะ solo rank จะเป็นยังไงนะครับผม
จงต้อนรับการกลับมาของ
หาทีมครับหาทีม <laughs> หาทีมทักมาที่เพจ Facebook นะครับผม หาทีมกด5ครับ โซโล่ไม่ชนะเลยครับผม
กับศัตรูไปด้วยกัน
มาเราเจอเป็นสกัดใช่ไหม อันนี้จริงจังนะเนี่ย ทักมาที่เพจได้นะฮะ
The leader of the Cloud Tops is a good marksman,
แคปหน้า โปรไฟล์ทักมาที่เพจได้นะครับผม
but I won't be beaten.
หาทีมไต่ rank ขึ้น stream นะฮะ
My blows fall like ocean waves.
<laughs> เล่นใน stream นะครับผม ขอแบบ rank แบบ เม็ดส้มก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกอดีตกอเลียสอะไรเงี้ยขอคนตึงๆขอคนตึงๆผมไม่เทกับไอ้นี่หรอก
I rise with
ขอคนตึงๆเอาปะล่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอเลือกคืน ขอเลือกคืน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  น่าจะเอาคืนเอาเดทมาเนาะ
For the sea.
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบพับ ทุบขี้ไป เฮ้ย stack ตีผมหมดพอดีเลยเมื่อกี้ <laughs> stack ตีผมหมดแบบเสี้ยววิ
I Soar through the air, but I'll always return to
ป้อมเลนมังกรของ เรา
ถ้าแตกตีผมหมดพอดีเสี้ยววิ <laughs> เฮ้ยได้ไหมช็อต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  อุ้ยไม่ตาย โอเคครับผมไปละไม่มีใครตายเลยนะฮะ
The tide moves with me.
เอาเซลดราก้อนยังไม่
Into the sea!
Solo queue ผม solo queue แล้วนะฮะจังหวะนี้
ระวังพุ่มไม้เซลดราก้อนให้ที
solo queue แล้วนะครับ หรือมันตัวชนะทางอ๋อได้ไหมนะแต่ผม solo queue สกัดมาให้แล้วนะเพื่อน ที่เหลือก็หน้าที่เพื่อนแล้วแหละ อ้าวไม่ได้ก่อน
Cloud Tops is a good marksman,
โจมตี
but I won't be beaten.
ไปฮะเราต้องขึ้นไปฮะเอ้ยตูเรนจะโดนมั้ยน่ะ ทูเรนจะโดนไหม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตั้งมา40 บาท
The deep sea is beautiful. Flowing blade.
เฮ้ยโดนป่วนจัด
An ally has been defeated.
ผมเคลียร์ wave ฮะ เฮ้ย3-4ไม่ไหวเหรอถามจริง
An enemy has been defeated.
I may soar through the air,
An ally has been defeated.
always return to the sea.
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ไม่ถึง
Crashing waves. Cutting waves. You are nothing.
เฮ้ยผมตายปะเนี่ยเรียบร้อยผมห้าวไปอันนี้ผมห้าวไปผมลืมไปว่ามันมีอันติแล้วมันจะอันนี้ได้แอมสลอ
ถูกโจมตี
Familiar smell of
เมื่อกี้ผมพลาดเองนะฮะ เสียดายอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยสวย เอาว่ะเอาว่ะ
โจมตี
ได้อยู่ยี่ผมมีตังอยู่ไม่น่าโดนคีร่าเลยผม <laughs> โดนคีร่าไป
The tide moves with me.
เลยนะฮะ เฮ้ยคีร่าเอามันดี
Ocean's power move within me.
อะไรขนาด นั้นล่ะ
The ocean returns.
เฮ้ยเถสู้ไม่ได้
For the sea.
ถอย
ป่าไม่โดนว่ะ ถ้าป่าโดนปึ๊กปักปึ๊กปักผมมันติสวนได้อยู่ มารอผมเคลียร์ก่อน
Flowing blade.
มาผมฟาร์มตังไปก่อนต้องได้ดาบแดงก่อน6 นาทีนะฮะ
Don't I rise with the moon.
นะไอรีบ้ามาใหม่เป็นไงท่านผู้ชมว่าเป็นไงแรงไหม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
<laughs>
super creep กำลังถูกส่งออกไป
The ocean rises.
Endless.
ว้าวว้าวว้าวอะไรขนาดนั้นเรา
พุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
For the sea.
Onslaught.
ระวังพุ่มไม้
ได้ไหมได้กลางไหม มันจะได้นะ
The ocean. The leader of the Cloud Tops is a good marksman.
ไม่ตายเรียบร้อย ห้าวกับผมมาตายฟรีกันหมดนะครับ
For the sea.
ตายไหม ไม่ตาย ห้าวกับผมอ่ะตายหมดนะครับ
Enemy has been defeated.
The deep sea is beautiful.
เออ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ โอ้โอ้เกือบ จะมาไหมคีล่าเนี่ย <laughs> จะมาไหมฮะ
That moon.
เฮ้ยอย่างนี้ไหวอยู่นะผม solo queue สกัดไปแล้ว2ตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป้อมเลน Dark ถูกโจมตี
ไอ้บ้าโอ้โหคิดไม่ตาย6 นาที6 นาทีโอ้ยได้แล้วฮะดับแดง
กำลังไปช่วย
เนี่ยได้เลยนะฮะ
I rise with the moon.
6 นาทีต้องได้ดับแดงครับผมตามสไตล์นะฮะ อะไรอ่ะ
Endless ocean. Anchor the ocean. Into the sea.
You have defeated an enemy. An enemy
Flowing
ผม
has been
flame.
ฆ่ามันอีกแล้วว่ะสกัดอ่ะสกัดโดนผมยับยับเลยว่ะ
defeated. An ally has been defeated.
What the fuck สกัดเอาเลือด <laughs> สกัดเอาเลือดมาเทรด เอาชิลดีครับอย่างนี้ก็ชิลดีครับ
For the sea.
เอาแล้วต้นไม้หูต้นไม้
Needs me.
Enemy has been defeated.
The leader of the Cloud Tops is a good marksman.
ต้นไม้ชนะทาง ลอเรียวคือเกมมันจะง่ายมันก็ง่ายไงงงมากเลย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่แหละครับ solo rank บางทีก็จะเจออะไรอย่างนี้
Destroyed.
ตายคีไปฮะไม่ตายไหมเนี่ย
ถอย
The tide moves with me. The ocean returns.
โอเคตีไปก่อนตีไปก่อน ใช้ passive ulti ให้คุ้มฮะ ใช้ passive ulti ให้คุ้มใช้ passive ulti ให้คุ้มคีล่ามันรวยอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
For the sea.
เฮ้ยมันกลับได้พอดีบ้าเอ้ย
Endless ocean.
เฮ้ยดันไม่โดนดันไม่ โดน
I can feel the ocean's power move within me.
เอื้อเอื้อเอื้อติดคลิไวเลตนี้จะคีอย่างเดียวเลย ไปครับผมไปครับเฮ้ยตังเรารวยปะ
ตีป้อมศัตรูเลย
เรารวยปะแก
The ocean rises.
Your team has destroyed a tower.
The deep sea.
เฮ้ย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 เพื่อนเล่นแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ตายผม
The flowing flame.
แยกดันไป ก่อนทำ wave เดี๋ยวเกมไม่ชนะ อ่าฮะซิปหลุดอย่างเงี้ยหรอซิปหลุดก็โดน ไม่คีล่าไปไหนอะ
I so
ผมตีป้อมนี้ดีกว่า
Turn to the sea.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
For the sea.
เฮ้ยเฮ้ยตายนั่นน่ะคีร่าตายนะนั่นน่ะ ไม่ตามหรอก เฮ้ยป้อมไม่แตก โอเคแตกแล้ว
No one harms the sea.
ผมดันล่างเลยฮะผมดันล่างชิวๆ
The ocean returns.
จะบอกแรงซูไม่ค่อยมีอะไรให้บวกเยอะหรอกนะครับผมไม่มีอะไรแบบ ให้ดูมันๆหรอฮะ ส่วนใหญ่จะเน้นการเดินเกมมากกว่า สู้ต้นนะยากด้วย
Crashing waves.
อยากไปสัก80ดาวผมว่าเล่นง่าย อย่างนี้ผมบอกนะครับ80ดาวจะเล่นง่ายนะครับผม
Tide moves with the ocean rises.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอา เฮ้ยมันได้ด้วยเย้เย้อุ้ยตบสามสยามไทย
Endless ocean.
อือหือได้โชว์ เอาแล้วผมตีลม เฮ้ยหลบ เรียบร้อยตาย โชว์ช็อตท้ายไงท่านผู้ชม ต้นไม้โหดต้นไม้เอาไปเลยครับผมตึงจัด
The ocean needs me.
ต้นไม้ตึงจัดๆนะฮะแล้วผมจบแบบเกมเร็ว
The ocean.
เรียบร้อยท่านผู้ชมว่ามันแรงไหมฮะสำหรับไอริ ท่านผู้ชมว่ามันแรงไหม56 ดาวนั่นเองนะครับผม ดาวก็ประมาณนี้ได้เหรียญนะครับ ได้เหรียญอีกแล้วสำหรับผมคิดว่าปรับมาใหม่มันก็แรงขึ้นนะฮะแรงขึ้นแต่ก็คล้ายๆจากเดิมนิดเดียวเองเหมือนเดิมฮะเล่นยากเหมือนเดิมแต่อาจจะพอเทรดต้นเกมได้เล็กน้อยนะฮะผมอาจจะลองพลังแฝง Curse of Death มาดูนะครับอาจจะแบบเล่นต้นเกมง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับผมถ้าพลังแฝง Curse of Death มานะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ก็ bye bye ไว้เจอกันครับผม